สวัสดีค่ะมื้อนี้แกง เสร็จแล้วแกงผักขี้เหล็ก แกงเป็นแซ่บๆกับแม่ยายนี้เด้อค่ะหนูนาสวีเดนแฟนเพจ เพจบ้านๆเด้อพี่น้องป้องไป กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน เด้อค่ะ ที่เบิ่งเนาะเจ้าค่ะเนาะ แกงผักขี้เหล็กเสร็จแล้วเจ้าค่ะมาตัก ข่อยลืมใส่ผักอีตูไหมค่ะวันนี้ข่อยใส่ผักอีตูไปแล้วเด้อ โอ้ยลูกสาวไปได้ไหมลูกโอ้โอ้โอ้ยน้อง ป๊าป๊า ได้ไหมคะ กินกับมาม่าไหม แกงผักขี้เหล็ก Cassia leaf little bit อันนี้หัวขิง ginger ก่อนอาหารอย่าลืมทานวิตามินนะคะ ไปเที่ยวแล้วกลับมาหน้าแหล่หน้าดำหน้าดำดำหน้าดำดำกลับมาก็ดูแลตัวเอง ผิวหน้าก็ค่อยๆดีขึ้น อันนี้ผักอีตู พี่น้องข่อยอยากนำเสนอให้ข่อยเว้าเนี่ย เฮ้ย ยากอีหลีเด้อยู่เมืองนอก ยังยุคโควิดจะมันยาก ผักอีตู ผักอีตูไปขอพี่ตาเนี่ยค่ะขอพี่ตาอยู่ระเบียงบ้านเรา
The man pleaded guilty to the production and supply of drugs and is awaiting sentencing. No further action was taken regarding his alleged physical.
อันนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ หมักแร่ดิบเนี่ย เวลาไปซื้อก็จะซื้อมาแค่กำเดียว เพราะว่าถ้าซื้อมาเยอะมันกินบ่หมดแล้วมันจะไม่อร่อย ต้องกินสดๆเอามาเลยเนาะค่ะ
Fryser det?
กินไหมป๊าป๊า
Ja.
ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ บางคลิปก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆก็จะไม่ได้ตกแต่งอหย่าง บางทีก็ออกกำลังกายก็แต่งตัวแบบออกกำลังกาย มานั่งเฮ็ดคงเฮ็ดคลิป เนาะค่ะเนาะ หัวคิงค่ะ ใบแมงลัก <coughs> อู้เผ็ด ตามที่อันคอยบอกกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นคนที่ขาดธาตุเหล็ก มันสิเป็นวินวินเวียนเวียนหัว แล้วก็สิเป็นมึนตีนมึนมือ หมอเพิ่นบอกขาดธาตุเหล็ก เว้าอีกสักก่อนที่มาที่ไปก็เลย เป็นคนบ่ค่อยกินเนื้อ เพราะบ่กินเนื้อ กินเจ้าค่ะ แต่ว่าบ่ได้กินแบบเป็นกิจจลักษณะคือผัว เนื้อนะคะ เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลเจ้าของ เฮากินตัวอื่น กินตัวอื่นทดแทนก็ได้ ตัวเสริมของเฮา อาหารการกินอีหยังเนี่ย ก็เลยเน้นไปทางผัก ยังมีธาตุเหล็กเยอะๆ กิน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  มื้อนึงกินผักเยอะแยะ แล้วเฮากินสะสมสะสมร่างกายเฮามันดีขึ้น บ่รู้สึกเวียนหัว เป็นวินวินเวียนเวียน แล้วก็บ่มึนตีนมึนมือ แต่เฮาต้องกินเยอะ นี่แหละค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้กินนำกัน อาหารบ้านเฮา แกงผักขี้เหล็ก ใส่ผักขมแน่ ใส่ดอกแคแน่ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอง ใบแมงลักนี่ โอ้ย ชอบมาก มะระขี้นก ผักสะเดาเดาดัก <laughs> หัวขิงค่ะ ขมดีดี หึนหน่วยนี่หึนหึน มันบ่ได้อร่อยทุกลูกเด้บางลูกนี่หึนหึน
Mm.
เออมันหึนมันเฟียน
Bitte.
Jättebitter. Bitter. แม่งขมนังแซ่บ เฮ็ดแบบผักเอาลัวบ้านเฮาเนาะ เป็นแกงอีหยังแบบเนี้ยค่ะ ถ้าของมันบ่ครบอยู่เมืองนอกอะ มีอีหยังใส่เฮาก็ใส่ไป มันหาบ่ค่อยได้คือบ้านเฮา มันบ่มีตลาดนัดคือบ้านเฮา บางเทื่อแบบอาหารบางอย่างคือจั่งแกงขี้เหล็กบ่มีใบมะกรูดกะไม่เป็นไร เห็นต้นผักอีตู่ปานเห็นทองคำพี่น้องเอ้ย ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่วิเศษสุดๆ สุดๆ กินผัก ทานผัก ตัวก็ไม่รู้สึกเหนียว สบายท้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ